จ้าจ้าไม่ให้ทักทีนะไหลจ้าจ้าแล้วนะโอ้ยระวังหงายท้องลูกเฮ้ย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 
ใครอ่ะ นี่ใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ใคร ลุงอ้น
ลุงลุง
ลุงอ้น
พูดก่อน
ลุงอ้น
ลุง
ลุงอ้น
ลุง ลุง
เออ ลุงอ้น
ลุง ลุง พูดดิเออเฮ้ย
เฮ้ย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 
เรียกลุงก่อน ลุง ลุง
จะเอ๋
ลุง เออ
จะเอ๋
เอา
เออเฮอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันลื้อขยะอีกน่ะน่ะน่ะทำไมมันถูกใจเลยตรงนี้เนี่ยลูก
เนี่ยนะ
ถูกใจตรงนี้ ไหนไหนเรียกแม่ดิแม่ แม่ก่อน แม่ไหนไหนแม่ก่อนลูกเรียกก่อน
มัมมัม
ไหนแม่ก่อนเรียกแม่ก่อนเอ้ย
ทั้งทั้งพูดทั้งสบน
โอ้เดี๋ยวแม่เดี๋ยวพอเขาพูดได้แล้วมันจะบอกว่าเมื่อไหร่จะเงียบที
ทั้งซนด้วย
เออเดี๋ยวมันจะพูดพูดได้มันจะถามนู่นถามนี่ถามนู่นถามนี่
อืม
ไอ้ลิชาเขาก็วันไหนถ้านึกอารมณ์ดีเขาก็ไปคุย ถามนู่นถามนี่แล้วก็ตอบตอบเขาก็จะถามต่อ
ชาคุยเป็นเรื่องเป็นราว
คุยเป็นเรื่องเป็นราวเลยเราก็เออรู้ว่ามันเด็กอย่างนี้เราก็พูดกับเขาพูดไปเออยายซิมยายซิมจ๋าแมวมันเป็นยังไงเหมียวมันไปไหนบอกอ๋อเหมียวมันนอน.